วินัยพระน่ารู้ คู่มือโยม พระขอขึ้นรถโดยสารไม่สมควร พระออกปากขอขึ้นรถโดยสารประจำทาง กับโยมที่ไม่ได้เป็นญาติ ไม่ได้ปรนนา เป็นวิญญัติการออกปากขอไม่สมควร แต่ถ้าขอด้วยกาย เช่นว่าไปยืนอยู่นิ่งๆ ตามบขส ตามปั๊มน้ำมัน ป้อมตำรวจ ถ้าโยมเขาถามว่าท่านจะไปไหนครับ ก็ตอบว่าอาตมาจะไปธุระที่กรุงเทพ หรือที่ต่างจังหวัด โยม เขานิมนต์ขึ้นรถบอกโยมว่าอาตมาไม่มีเงิน โยมพูดว่าไม่เป็นไร ผมทำบุญครับ ก็ขึ้นรถไปกับโยมอย่างนี้ สมควร พระภิกษุเป็นผู้สละ ละทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นคนมักน้อย สันโดษ ไม่ควรเป็นคนมักมากในปัจจัย แม้ได้นามว่าภิกษุ คือผู้ขอโดยปกติ ไม่ใช่พบเห็นใคร ก็จะขอร่ำไป ขอไม่รู้จักพอ เป็นคนขอจัด เพราะว่าผู้ขอมักจะเป็นที่เกลียดชังของผู้ถูกขอเสมอ แม้ลูกผู้ชอบขอ ก็ไม่เป็นที่รักของพ่อแม่เหมือนกัน คงไม่ต้องพูดถึงคนอื่นเลย เป็นพระภิกษุ หากขอปัจจัยสี่ไม่ถูกต้อง คือไม่รู้จักวิธีขอ ก็จะมีโทษ ถ้าขออย่างรู้วิธี ตามที่พระพุทธองค์ทรงอนุญาตไว้ คือขอเมื่อคราวมีเหตุจำเป็น เช่น เวลาเจ็บป่วยเป็นต้น ขอกับญาติหรือโยมปรารณา ขอได้ไม่มีโทษจากการต้องอาบัติ สมณบริขาร มีบาตร ร่ม รองเท้าเป็นต้น และสิ่งของที่จำเป็นนอกจากปัจจัยสี่ เช่น ยาสีฟัน แปรงสีฟัน สบู่ ผงซักฟอก เครื่องเขียน หนังสือธรรมะ ที่เกี่ยวกับการศึกษา เป็นต้นเหล่านี้ พระจะขอกับคนทั่วไปไม่ได้ เป็นอาบัติ จะต้องขอกับคนที่เป็นญาติ หรือโยมปรนนาเท่านั้น